เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องรีวิวทุกอย่าง ไม่ได้ลงคลิปอัดไป อ่า สักพักหนึ่งเลยนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาขอนำเสนอเกี่ยวกับทริคดีๆ วิธีการเล่นการเอาชนะนะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆจากที่ผมเคยเล่นมา อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง หรือว่าเป็นทริคที่เคยมีคนนำมาใช้แล้วนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็ เกมแรกนะครับที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือเกมเปาบุ้นจิ้นนะครับ ก็ ใครที่อยากจะลองใช้ทริคต่างๆนะครับ แนะนำว่าให้ลองใช้กับ เกมที่เรารู้สึกว่าเราถูกใจแล้วก็มัน แจกเราบ่อยๆนะครับ เริ่มต้นนะครับ ทริค ทริคแรกนะครับ เริ่มจากที่เราดูว่าเมื่อเราเข้าเริ่มเล่นเกมแล้ว สัญลักษณ์ไหนจะปรากฏอยู่ที่บนจอบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคทริคหนึ่งนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าความเชื่อเชื่อ อ่า ความเชื่อหนึ่งเลยนะครับว่า อ่า เมื่อสัญลักษณ์นี้ปรากฏ อ่า เมื่อก่อนเริ่มเกมนะครับ อ่า ในเกมรอบๆนั้นอาจจะมีโบนัสแตกก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมลองเล่นไปเลยดูดีกว่า ก็ ทริคต่อมานะครับ ก็คือการเลือก อ่า จำนวนเบสนะครับ ว่าเปิดมาเราเข้าเกมด้วยจำนวนเบสที่เท่าไหร่ เราอาจจะเข้าที่ อ่า ยี่สิบห้า แต่เราเริ่มที่ สามร้อย ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง กดเบส อ่า ตามที่เรากดเข้าเกมเริ่มแรกนะครับ ก็เป็นอีกทริคหนึ่ง แล้วก็สิ่งต่อมานะครับ อ่า การสลับจำนวนเบสนะครับ เวลาเราเบสสูงๆแล้ว อ่า คะแนนไม่ค่อยออกเลย เราก็ลดคะแนนเบสนะครับ อ่า ลดจำนวนเบสหรือเดิมพันนะครับ ให้น้อยลงมา แล้วก็สปินไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคะแนนออกเมื่อไหร่ เราค่อยปรับขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้นะครับ ปรับขึ้นไปอยู่ที่ สามร้อย นะครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับคะแนนมากขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ทริคต่อมานะครับ ก็คือถ้าแจ็คพอตของเกมไหนออกไปแล้วหรือแตกไปแล้ว แนะนำให้เปลี่ยนเกมนะครับ หรือว่าออกจากเกมแล้วเข้าเกมนั้นใหม่อีกที เพื่อว่าเหมือนให้มันรีเซ็ตใหม่อีกทีนึงนะครับ โอเค เกมต่อมาครับ เกมฮ่องเต้ เกมฮ่องเต้ค่อนข้างสัญลักษณ์จะเยอะนะครับ เป็นจอกว้างเลย ทริคต่อมานะครับ การเปิดเข้าไปดูวิธีการเล่นครับ เราทำตัวเหมือนผู้เล่นใหม่ เข้าไปทำอะไรกดนู่นกดนี่กดนั่นด้วยความสงสัยเหมือนเป็นผู้เล่นใหม่ อ่า ให้ระบบเรียนรู้ว่าเหมือนเราเป็นผู้เล่นใหม่มาเล่นใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะช่วยให้เรามีโอกาสได้ อ่า คะแนนที่รัวๆมากขึ้น ก็ตรงนี้ก็ไปหลายทริคแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะออกหรือไม่ออกน้อยยังไง อันนี้เราลองมาเล่นกันเป็นตัวอย่างดูก่อนนะครับ และระหว่างนี้นะครับ ใครที่รับชมวิดีโออยู่นะครับ ดูจนจบแล้ว อยากจะนำเสนอทริคของตัวเองไว้ใต้คลิปนี้คลิปนี้ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ เผื่อว่าเอามาแชร์แชร์กันให้กับ ผู้ชมคนอื่นที่ได้มีโอกาสเข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะครับ นำทริคต่างๆไปลองใช้กันดูนะครับ อันไหนเหมาะมือ อันไหนถูกใจ อันไหนได้กำไรเยอะ เอามาแบ่งปันกันได้เลยนะครับเทคนิคต่อไปนะครับ สำหรับใครที่เข้าเล่นอยู่ในเกมนั้นนานๆแล้ว แล้วไม่มีคะแนนออกหรือว่าโบนัสออกนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนเกมแล้วกันนะครับ ลองไปเข้าเกมใหม่เกมอื่นดูนะครับ อย่างเช่นอันนี้น่าจะไม่ออกแล้วนะครับ วันนี้ตัวของเกมฮ่องเต้น่าจะคะแนนไม่ออกแล้ว เดี๋ยวลองเล่นดูอีกสักพักหนึ่งดีกว่าครับ ไหนๆเข้ามาแล้วก็เล่นยาวๆไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ดูว่าจะมีคะแนนใหญ่ออกออกมาหรือเปล่า แนะนำทุกเทคนิคเลยนะครับ เราสามารถนำมาหมุนใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ทุกเทคนิคเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมจะใช้ก็คือตัวของการเปลี่ยนจำนวนเบ็ตนะครับ เปลี่ยนโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มันก็จะทำให้มีโอกาสถูกรางวัลมากขึ้น หรือว่าได้คะแนนเยอะได้คะแนนบ่อยขึ้นนะครับ ในส่วนเกมต่อมานะครับ อันนี้เลย Dancing Show นะครับ ตัวนี้เกม Dancing Show โบนัสค่อนข้างออกบ่อยนะครับ จากที่เล่นมา เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองกันครับ ก็ยังคงนำเทคนิคเดิมๆมาใช้ดูนะครับ จริงๆใช้เพียงแค่ไม่กี่เทคนิคนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็สามารถที่จะให้คะแนนออกมารัวๆได้นะครับ เราไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคเยอะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ถ้าเราเบสไปน้อยๆแล้วมันไม่ออกนะครับ ก็ลองปรับเพิ่มเลยแล้วกันนะครับ ไปอยู่ที่ พันสองร้อย แล้วถ้า พันสองร้อย คะแนนไม่ออก แล้วก็โยกกลับมาก็ได้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าคะแนนออกแล้ว ออกสัก สองสาม รอบนะครับ เบ็ดน้อยๆ ออก สองสาม รอบ หรือว่า หนึ่งถึงสอง รอบ แล้วก็ค่อย เพิ่มจำนวนเบ็ดนะครับ เพิ่มขึ้นไปเท่าเดิมนะครับ แต่ดูแล้ววันนี้ Dancing Show ไม่แจกนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน Fortune Panda นะครับ Fortune Panda เกมนี้เขามีคะแนนอยู่ทั้งหมด สอง ต่อนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นตัวฟรีเกมนะครับ แล้วก็ยังมีแจ็คพอตที่สะสมเป็นถ้วยใส่ตำลึงทองที่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็เต็มเมื่อไหร่เราก็สุ่มรับนะครับ ตัวแจ็คพอตที่มีอยู่สี่ช่องที่เป็นตัวเลขสี่ช่องด้านบน ก็ไปลุ้นเอานะครับ อันนี้ของผมก็ใกล้เต็มละ เดี๋ยวก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับอ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมตระกูล Fortune นะครับ พวกอันนี้นะครับ ตระกูล Fortune ก็จะมีเก็บแต้มนะครับ ด้านขวานะครับ ที่มีทับห้าร้อยทับหกร้อยนะครับ ก็จะได้ M card แล้วก็เอาไปแลกพวกการ์ดฟรีเกมต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถ้าได้ทั้งหมดเป็นสามต่อเลยนะครับ เอาไปเล่นได้เยอะๆเลยอันนี้ผมโยกคะแนนรัวๆเลยนะครับ ต้องลองดูครับว่าเบ็ดขนาดไหนมันถึงจะออกเยอะนะครับ มันเป็นการสุ่มหาอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ว่าสุ่มหาเบ็ดประมาณไหนที่น่าจะเหมาะสม แล้วก็ทริคต่อมานะครับ อันนี้ยังไม่ได้บอกเลย การเปิดออโต้นะครับ การเปิด auto spin นะครับ แนะนำให้กดสามปุ่มนี้นะครับ มีเร่ง speed นะครับ สองอันข้างบนนะครับ แล้วก็ให้มันหยุดทันทีนะครับ เมื่อเงินน้อยกว่าที่เรากำหนด เพราะว่าเราจะได้กดเริ่มใหม่อีกครั้ง ไม่แนะนำปล่อยให้ตัวออโต้นะครับ ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเงินมันจะไหลออกหมด ให้เรากดแล้วก็ให้มันหยุดเอง หรือว่าถ้าเรากดแล้วหยุดเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง แต่เป็นเทคนิคเก่าแล้วครับ เคยใช้อยู่ เปิด auto แล้วก็หยุด เปิด auto แล้วก็หยุดนะครับ มันจะทำให้เกมไปไวขึ้นด้วย แล้วก็มีโอกาสได้แจ็คพอตหรือว่ารางวัลใหญ่ๆเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เราเปลี่ยนเกมละ ในส่วนของเทคนิคต่างๆนี้นะครับ อืม เราไม่แนะนำกับตัวที่เป็นตระกูล speed แล้วกันเนาะครับ ตัว speed นี้เป็นเกมไวนะครับ ค่อนข้างจับทริค ยากพอสมควร แต่ยังไงก็เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ เอาทริคอย่างเช่น เปิดตัว วิธีการเล่นจะเป็นอย่างนี้นะครับ เปิดตัววิธีการเล่นขึ้นมานะครับ แต่เราไม่ต้องเข้าไปดู ให้มันค้างไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเห็นอยู่ในหลายๆคลิปที่ผมเคยลงไปแล้วนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้ อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้โบนัสแจ็คพอตอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลย ก็ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ เป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ ที่เอามาลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้คลิป คลิปนี้แล้วก็เทคนิคแนะนำเทคนิคต่างๆนะครับ ก็ผมยังเชื่อนะครับว่ายังมีเทคแล้วก็เทคนิคอีกมากมาย วิธีการเล่นการเอาชนะเกม คาสิโนสล็อตต่างๆนะครับ อีกนับไม่ถ้วนเลยนะครับ ก็ใครที่มีทริคดีๆ สามารถนำมา เสนอ คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องรีวิวทุกอย่างนะครับ แล้วก็ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอปิดไปด้วยเกมขูด บัตร นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ